คุณกำลังมองหาร้านกด game pass และผลปีศาจอยู่ใช่หรือไม่ ผมแนะนำร้านนี้เลย AoShop บริการเติม Robux VIP Server สูงถึงเรท 9 แถมยังมีบริการกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Legacy อีกด้วย และยังมีบริการกด game pass ใน map อื่นๆ อีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับผม
เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ในแบบ All Star กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปในวันนี้ผมก็จะมารีวิวโทบิรามานะครับน้องชายของฮาชิรามาเนาะซึ่งตัวนี้ได้มายังไงก็คือให้เราเล่นอีเวนต์นะครับอีเวนต์ใหม่ที่จริงมันก็ไม่ใหม่หรอกนะมันก็เป็นอีเวนต์เก่าที่แบบว่ารีเมคมาใหม่แล้วกัน <laughs> นะครับไปแค่ปรับนิดปรับหน่อยนะครับก็คืออีเวนต์นี้นะครับก็ ผมไม่รู้ว่ามีคนทำคลิปอีเวนต์นี้หรือยังนะครับก็คือ เราไปที่ตรงนี้มันจะสามารถแลกได้นะครับผมซึ่งต้องใช้ 20,000 candy นะครับซึ่งตอนแรกผมมีอยู่ 30,000 candy นะครับเพราะว่ากิจกรรมที่แล้วผมแลก candy ไม่ทัน <laughs> นะก็เลยเหลือเอาไว้แลกพอดีนะก็ถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ แนววิธีการได้ candy นะครับก็ให้เราเล่นอันนี้เนาะนะครับเล่นเข้าไปในเนี้ยเข้าไปในนี้นะครับแล้วก็รอแล้วก็เล่นนะครับส่วนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาบอกอัปเดตทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวมาบอกอีเวนต์นี้แล้วกันเผื่อแบบบางคนเพิ่งมาเล่นใหม่นะครับอาจจะงงๆนะครับเดี๋ยวผมมาอธิบายนะครับก็นี่อาวุธนะครับ คือ <laughs> คลิปนี้เราไม่ได้มารีวิวงั้นไม่บอกอะไรมากแล้วกันนะครับบอกแค่มันแลกตรงไหนแล้วกันนะครับโอเคปะโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวโทบิรามะใน Infinity Mode กันเลยดีกว่านะครับผม โอเคผมตอนนี้ก็ผมกดเป็นแบบ Extreme นะครับลงแบบ Extreme เลยนะก็เพื่อความเร้าใจนะครับ <laughs> นะเพื่อความเร้าใจของการเล่นนะครับเราต้องเล่นแบบ Extreme นะครับ Extreme โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนผมจะวางแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังคงไม่ได้วางหรอกนะเดี๋ยวฟาร์มเงินไปก่อนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ wave 13นะครับมอนรู้สึกว่าจะเยอะมากนะครับตอนนี้โคตรเยอะมอนโอเคเดี๋ยวผมอัพอีกนิดนึงนะตอนนี้มีเงินอยู่ 27,000นะครับ 28,000แล้วโอเคเดี๋ยวผมวางฮาชิรามะนะครับฮาชิรามะเป็นตัวตีโคนนะผมเป็นตัวตี AOE โคนนะก็คือการตีแบบว่าตีแบบเนี้ยนะทุกคนตีแบบเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมวางไว้ตรงไหนดี นะครับก็การโจมตีนะครับการโจมตีก็ จะเป็นการใช้ดาบนะครับเหมือนในการ์ตูนนะครับก็ถ้ารุ่นฮาชิรามะก็จะใช้ดาบใช้อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เหมือนจะใช้เทพสายฟ้าเหินนะครับใช่ เทพสายฟ้าเหิน เนี่ยแล้วก็ว้าไปปุ๊บนะครับเอ้ยเทอยู่ได้อยู่นะ นะครับเทพสายฟ้าเหินแล้วก็ว้าไปไอ้ท่านี้แบบว่าที่มันฆ่าน้องชายของไอ้นี่ ของมาดารานะครับแล้วก็เกิดสงครามเลยแม่ง <laughs> โอเคแม่งเอ้ยตัวเริ่มสงครามไหม ตัวนี้นะครับโอเคก็ท่าก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับ โทบิรามานะก็ damage เริ่มต้นนะครับก็อยู่ที่ 1,125 นะครับตี 8 วิระยะ 30 นะครับผมส่วนอัพขั้นต่อไปนะครับก็ใช้เงิน 1,000 นะครับผมแล้วก็บวกระยะมา 10 damage 1,290 นะครับผมแล้วก็ถือว่าคุ้มอยู่นะแต่ว่าค่อนข้างแพงอยู่นะถ้าอัพขั้นต่อไป 1,000 เนี่ยลองอัพ ปึ๊บ นะครับตอนนี้ก็ตีอยู่ 2,400 นะครับตี 8 วิ น่าจะอัพได้หลายขั้นอยู่นะตัวนี้ นะครับน่าจะอัพได้หลายขั้นอยู่ นะครับเดี๋ยวผมอัพต่อไปเลยแล้วกันนะครับอัพเกรด 2,400 นะครับผม damage เพิ่มมา 1,700 นะครับแล้วก็บวกระยะ 10 นะครับผมโอเคตอนนี้ก็ damage 4,115 แล้วก็ระยะ 50 นะครับตี 8 วิเหมือนเดิมระยะเท่านี้ก็ไกลนะก็ไกลอยู่นะสำหรับผม มันเป็นตัวที่ตีไกลอยู่นะแล้วก็ราคาของ candy ผมว่าไม่แพงนะครับ ถ้า AFK ประมาณคืนหนึ่งผมว่าก็ได้แหละนะครับใครอยากให้ผม AFK ก็ทักมาได้นะ <laughs> รับ AFK นะครับเดี๋ยวปล่อยไว้ให้อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับขั้นที่3ใช้เงิน 3,000 นะครับแล้วก็บวกระยะมา 10 บวก damage มา 3,100 นะครับแล้วก็เปลี่ยนท่านะครับผม มาเดี๋ยวเราอัพเลยนะครับถือว่าแพงอยู่นะฮาชิรามะ อ้าวแป๊บหนึ่งอัพไม่ได้ ผมว่าแพงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ มาดูท่านี้เลย ท่านี้คืออะไร โอ้เป็นคาถาไฟใช่ปะ ผมบอกไม่ถูกว่ามันคืออะไรวะ เนี่ยเป็นการเอายันไฟผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันท่าเรียกว่าอะไรนะเป็นยันไฟเนาะใช่ปะ เนี่ยทุกคน ผมว่าท่าเมื่อกี้ก็น่าจะเท่กว่า แต่ท่านี้ก็เท่ดีนะครับ ถ้าเป็นของพวกตระกูลอุจิวะก็จะเป็นแบบคาทูมอะไรอย่างงี้นะครับนี่ก็ปล่อยเป็นยันใช่ปะ นะถ้าผมเรียกผิดขอโทษด้วยนะครับทุกคนให้ข้อมูลกันได้ในใต้คอมเมนต์นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ อัปเกรดขั้นนี้ระยะก็ไกลไกลขึ้นนะครับผมว่าระยะตัวนี้น่าเล่นอยู่นะน่าเล่นอยู่ถ้ามันลดการโจมตีหน่อยนี่น่าเล่นเลยเป็นตัวหนึ่งที่น่าเล่นเลยนะครับเดี๋ยวผมอัปเกรดขั้นต่อไปเลยนะครับก็ขั้นที่4ใช้เงิน 3,500 นะครับแล้วก็บวกระยะมา10นะครับบวก damage มา 4,200 เอ้ยเพิ่มเยอะอยู่นะ ครับถึงมันจะใช้เงินค่อนข้างเยอะแต่ก็เพิ่มมาเยอะอยู่นะครับอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ดีก็ได้นะโอเคตอนนี้ก็ตี 11,415 นะครับระยะ70แล้วก็ตี8วิเหมือนเดิมเหมือนฮาชิรามะน่าจะตี8วินะผมว่าไม่ใช่ฮาชิรามะ <laughs> พูดผิดโทบิรามะ นะครับชื่อมันก็คล้ายๆกัน <laughs> เนาะก็พี่น้องอะเนาะนะครับระยะโทบิรามะค่อนข้างไกลอยู่นะค่อนข้างไกลอยู่นะเป็นตัว ผมจะบอกว่าเป็นตัวฟรีได้ผมว่ามันเป็นตัวฟรีนะมันไม่ได้ยากนะจริงๆอ่ะแล้วก็มาเดี๋ยวผมอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 4,000 ครับอัปเกรดขั้นที่5นะครับบวกระยะมา10นะครับบวก damage มา 6,000 นะครับแล้วก็เปลี่ยนท่าด้วยนะครับมาเดี๋ยวผมลองเลยนะปึ๊บ โอ้ท่านี้เป็น AOE แบบว่าเขาเรียกไง Circle AOE นะครับ เอ้ยอ๋อคาถาน้ำ คาถาน้ำแตกไม่ใช่ ถุยน้ำออกมาปุ้มไม่ใช่อยากเล่น นะครับเฮ้ยไหนดูมันประสานอินเลยปะ อ๋อประสานอินด้วยใช่ไหม แต่ว่าน้ำมันไม่ค่อยมีอะไรหรือว่าผมปรับกราฟิกน้อยไป ถ้าปรับเยอะไปคอมผมก็ lag อ่ะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์น้ำแตกนะครับ <laughs> น้ำแตก เราแยกทางทุยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับเอฟเฟกต์น้ำแตก <laughs> ท่านี้ก็ไม่ได้แบบไอ้นี่มากนะ แต่ว่าระยะมันค่อนข้างไกลอยู่นะระยะค่อนข้างไกลแล้วก็ damage ค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะโอเคเดี๋ยวอัพขั้นต่อไปนะครับอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน 4,500 นะครับอันนี้ก็จะเป็นอัปเกรดขั้นที่ 6 แล้วนะครับใช่ป่ะอัปเกรดขั้นที่ 6เออใช่นะครับบวกระยะมา 10 นะครับแล้วก็บวก damage มา 9,000 โอ้โหผมว่าฮาชิรามานะครับถ้าปั้นตันเนี่ย damage น่าจะแบบหลายหมื่นอยู่นะหลายหมื่นอยู่นะครับ แต่ 40,000 ถึงไหม 40,000 50,000 นะครับอาจจะประมาณนั้นหรือน้อยกว่านั้นนะครับแต่ผมว่ายังต่ำอ่ะ 30,000 ถ้าอัพเวล 150 นะ โอเคเดี๋ยวผมอัพเลยนะครับปึ๊บ ดูระยะโคตรไกล เฮ้ยตัวหนึ่งระยะไกลเนี่ยมือใหม่น่าเล่นมากเลยนะตัวนี้ นะครับ ถ้าเปรียบเทียบก็น่าจะพอเหมือนกับโคนันได้อยู่นะ แบบพอๆกับโคนันได้แต่เป็นโคนันที่โหดกว่านะครับ โคนันมันก็ตีไกลประมาณนี้แหละแล้วก็ตีวงพอๆประมาณนี้แหละมั้งผมก็จำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นนาน เนี่ยระยะ90ด้วยนะครับโคนันระยะ100หรือว่าประมาณ90เหมือนกันนะผมก็จะไม่ได้แต่ผมขอไปหาแป๊บหนึ่ง โอเคผมได้ข้อมูลมาแล้วนะครับโคนันระยะ100นะครับก็ถือว่าไม่ต่างกันมากต่างกัน10ระยะนะครับแต่ก็ต่างอยู่นะ10ระยะเนี่ยถือว่าต่างอยู่นะแต่ว่า damage โทบิรามะค่อนข้างจะเอาเรื่องไงนะครับถ้ามันตีแอร์ด้วยนี่จะดีมากเลยนะโทบิรามะเนี่ย แต่ว่ามันไม่ตีนะก็ไม่เป็นไรนะ ผมว่า skill มัน <laughs> แบบง่อยๆไปอะนะครับในเนื้อเรื่องก็นะมันอาจจะมีบทน้อยนะครับบทน้อยแต่มีมเยอะ นะ <laughs> ครับบทน้อยร้อยมีมเนี่ยอะไรอย่างงี้นะโทบิรามะฉันอะไรนะ อุจิฮะเกลียดอุจิฮะ <laughs> นะไอ้แม่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เกลียดนะเขาแค่กลัวแบบคนมาดาระเกิดขึ้นมาไอ้นี่ไปใส่ร้ายฮะไอ้โทบิรามะได้ไง นะใครที่ใส่ร้ายอยู่หยุดใส่ร้ายโทบิรามะผมได้แล้วนะเขาไม่ได้เกลียดอูจิฮะ นะเข้าใจไว้ โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับใครก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไปละเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับที่เข้ามาดูนะครับ